น้องชายแนะนำตัว
สวัสดีครับผม
เพชรสมานวันนี้เจอกับดีเซลเล็ก
ดีเซลเล็กครับ
เคยชกกันแล้วนี่
ชกครั้งหนึ่งครับ
ที่เจ็ดสีใช่ไหมวันนั้น
ใช่ครับ
อ๋อวันนั้นได้ลูกนี้ใช่ไหม
การคอ
อ่ากันคอนะวันนี้ร้อยเท่าไหร่
ร้อยยี่สิบสามเหมือนเดิมครับ
แล้วรอบที่แล้วร้อยเท่าไหร่
ร้อยยี่สิบสามครับ
กลางวันก็ร้อยยี่สิบสามกลางคืนก็ร้อยยี่สิบสามนะ
ครับ
ว่าเช้ามาเกินเท่าไหร่
จุดสามจุดสี่
ตัวนี้ผ่านเลยนะ
ครับ
ไปซ้อมอยู่บ้านหรือซ้อมสอสมาน
ซ้อมอยู่สอปุญญเล็กครับ
ที่จังหวัด
ใช่กรุงเทพปิ่นเกล้า
ทางปิ่นเกล้าใช่ไหมกี่วันนะซ้อมมา
ซ้อมมาก็สองเดือนได้
ก่อนเดินนะเราเป็นมวยประเภทยังไง
ครบเครื่องครับ
ดีเดเล็กเห็นก็ไม่เข้าสไตล์ยังไง
ก็ครบเครื่องครับเคยชกกันมาแล้ว
เครื่องนะเราน่าจะได้ลอยกว่าเขาไหม
ร้อยกว่านิดหนึ่ง
ลอยกว่าเราสูงเท่าไหร่
ร้อยเจ็ดสิบครับ
ปล่อยๆครับ
ไปปล่อยก็หกสิบเอ็ดโล
ปีนี้ชกมวยมาทั้งหมดกี่ร้อยแล้วเนี่ย
ร้อยกว่าได้
ร้อยกว่านะอ่ะล่าสุดก็จะชนะเข้ามาใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วก่อนหน้านี้สองไฟต์เป็นไง
ก็ชนะมาครับ
ชนะมากี่ไฟต์ติดแล้วเนี่ย
ไฟ ไฟที่แล้วไฟที่สี่ครับ
อ่าไฟต์ที่สี่
ครับ
อ่าเป็นคนจากจังหวัด
สุรินทร์ครับผม
อ่ะฝากแฟนคลับเชียร์นะครับสุรินทร์วันนี้
ก็ฝากติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้ได้ครับผมเต็มที่แน่นอนครับวันนี้
โอเคขอช่วงนี้น้องชายครับผมครับว่า
ครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับผมดีเซลเล็กเพชรยินดีครับ
เจอคู่ปรับอีกรอบนึง
ครับ
วันนั้นมันไปพลาดนะวันน้ำหนักเท่าเดิมไหมวันนี้
เท่าเดิม
เป็นไงเมื่อเช้าเรามาเกินเท่าไหร่
มาเกินปอนด์จุดหนึ่งครับ
ผ่านแล้วนะซ้อมอยู่เพชรยินดีกี่วันซ้อมมา
ครับผม ครับ ก็ เป็นเดือน
เป็นเดือนเราเป็นมวยประเภทยังไง
ก็ฝีมือครับ
ได้หมดอะนะเราสูงเท่าไหร่
ได้ ร้อยหกสิบหก
น้ำหนักปล่อยๆปีนี้อายุเท่าไหร่เนี่ย
หกสิบเอ็ดครับ ยี่สิบสี่
ชกมวยมากี่ร้อยได้ตอนนี้
ก็เกินร้อย
เกินร้อยนะ
ครับ
ล่าสุดไปไปแพ้คนนี้ไหม
ไม่ครับล่าสุดชนะอ่า
ไม่ฮะ
ชนะที่รังสิตครับเพชรเมืองสวง
อ่าแล้วก่อนนั้นก็คือไปแพ้ แล้วก็อีกทีเป็นไงผลงาน สามไฟต์เนี่ยชนะกี่ที
ชนะสองครับ
ชนะสองแพ้หนึ่งวันนี้ถึงเวลาแล้วนะเอาคืนนะ
ครับ ครับ
อ่ะเป็นคนจากจังหวัด
จังหวัดตรังครับ
อ่ะฝากแฟนคลับเชียร์หน่อย
ครับก็ฝากทุกคนครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ ก็เต็มที่ครับ
โอเคขอให้โชคดีครับ